สรุปเส้นทางรักอเล็กเต้ย สาม ปีจากวันแรกถึงวันลาค่ะ ปิดฉากความรักลงไปแบบช็อกสุดๆไปเลยค่ะ กับอีกคู่หนึ่งสำหรับอาเล็กธีรเดชและเต้ยจรินพร โดยทางฝ่ายอาเล็กได้ออกมาให้สัมภาษณ์เปิดใจยอมรับด้วยตัวเอง ยืนยันเป็นการจากกันด้วยดี รับเสียดายเวลา เสียใจ แต่ยังรักและเป็นห่วงกัน เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเสมอปกป้องฝ่ายหญิงปมอยากมีแฟนไฮโซตามรอยเพื่อนๆ ลั่นมั่นใจเต้ยไม่ใช่คนที่จะเอาปัจจัยภายนอกมาเป็นส่วนสำคัญ ว่าจะคบใครหรือเอาใครมาอยู่ในชีวิตนั่นเองค่ะสำหรับเส้นทางความรักของอเล็กและเต้ยคบหากันมามากกว่า สาม ปีโดยก่อนหน้านี้เปิดตัวดูใจกันฝั่งของเต้ยจรินพรได้ลดความสัมพันธ์กับอเล็กเรนเดลตั้งแต่เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หลังคบกันมานานกว่า สี่ ปี ในฝั่งของอเล็กเองก็เคยมีข่าวคู่จิ้นกับนักแสดงรุ่นพี่อย่างจอย ลินลนี ศรีเพนที่ดูเหมือนความสัมพันธ์อาจจะเกินคำว่าพี่น้อง แต่สุดท้ายก็ห่างกันไปตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะจากนั้นอเล็กและเต้ยก็ได้โสดมาตลอด ก่อนจะมาร่วมงานกันในละครเรื่องบริษัทรักอุตรุด แม้ว่าจะไม่ได้คู่กัน แต่ก็ได้มีโอกาสเจอกันอยู่บ่อยๆค่ะ ทำให้ความสนิทสนมนั้นพัฒนาการมาเรื่อยๆ จนมีภาพที่ทั้งคู่นั้นลง ไอ จี ไปในสถานที่คล้ายกัน เหมือนกับว่าต่างคนต่างถ่ายให้กัน แต่ลงรูปกันคนละวัน เป็นที่น่าจับตามองและจับผิดของแฟนๆล่ะค่ะอีกทั้งยังมีแฟนเพจดังลงภาพอเล็กควงกันกับสาวเต้ยไปทำบุญกันที่วัดอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์มาแชร์ทำให้ต่อมาอเล็กได้ให้สัมภาษณ์ยอมรับว่ากำลังศึกษาดูใจกับเต้ยจรินพรมาแล้ว หก เดือนค่ะ หลังจากนั้นก็เกิดดราม่าตามมาทันที เพราะว่าแม้อเล็กเรนเดลอดีตแฟนของเต้ยจะรู้เรื่องดังกล่าวเป็นคนแรก แต่หลายคนก็มองว่าทำไมเต้ยถึงคบกับเพื่อนของแฟนเก่าซึ่งอยู่แก๊งเดียวกันทำให้อเล็กก็ออกมาปกป้องเต้ย พร้อมทั้งยืนยันว่าตนสนิทกับบอยปกรณ์และเกตวลิน ส่วนคนอื่นไม่ได้สนิทกับเต้ยก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน ทางด้านเต้ยเองก็ถึงกับหลั่งน้ำตา เพราะว่าตั้งแต่อยู่ในวงการมา สิบ ปีไม่เคยเจอดราม่าหนักขนาดนี้มาก่อนค่ะ หลังเปิดตัวคบหากันก็ผ่านมรสุมดราม่าไปได้ ก็มีภาพหวานๆออกมาให้ได้เห็นเป็นระยะผ่านทาง ไอ จี ส่วนตัว แถมทั้งคู่ยังมีเรียกชื่อกันและกันแบบน่ารักอีกด้วย โดยเต้ยนำเรียกอเล็กว่าฮิปโป ส่วนอเล็กก็เรียกเต้ยว่าไข่ต้มนั่นเองค่ะ แต่แล้วข่าวลือในเรื่องราวของอเล็กและเต้ยก็มีออกมาให้ได้ยินตอนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ เพราะว่าหลายคนจับสังเกตว่าทั้งคู่นั้นเริ่มห่างหายไปไร้รูปคู่ลงใน ไอ จี มาหลายต่อหลายเดือน ซึ่งอเล็กก็ยอมรับว่าห่างกันจริง เพราะว่าเต้ยทำงานเยอะจนไม่มีเวลาให้ค่ะ ในช่วงเดือนมกราคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม อาเล็กและเต้ยยังควงกันไปเที่ยวญี่ปุ่น พร้อมกับเพื่อนๆอย่างแต้วณฐพร ต้นอาร์ต เจมส์จิ รวมไปถึงโฟมหวานใจของเจมส์จิด้วย หลังจากกลับมาจากญี่ปุ่น อาเล็กยังคงไปเซอร์ไพรส์วันเกิดเต้ยเหมือนทุกปี แต่สุดท้ายแล้วข่าวลือก็มีมูลละค่ะ เมื่ออาเล็กออกมาให้สัมภาษณ์ ยุติความสัมพันธ์กับเต้ย เมื่อช่วงเย็นของวันที่ สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมาว่า ลดความสัมพันธ์เป็นแค่เพื่อนที่ดีต่อกันเท่านั้นค่ะ